สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองนะคะและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง เพราะว่านี่เป็นดวงรวมและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
สำหรับคลิปนี้นะคะ ชาวราศีกุมภ์ท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะ ท่านใดที่เกิดในลัคนากุมภ์ท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะ ชาวราศีกุมภ์ทุกท่านคะเมื่อดาวพระศุกร์ขยับย้าย ดวงชะตาของท่านจะเป็นยังไงบ้าง ท่านจะมีเรื่องราวดีๆเข้ามาหรือไม่มารับฟังกันเลยค่ะ ดาวพระศุกร์จะขยับย้ายในวันที่ 20 มกราคม ปี 2567 ไปจนถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ปี 2567 นะคะ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ชาวราศีกุมภ์ ท่านจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นค่ะ มีโชคลาภและข่าวดีนะคะ เป็นช่วงที่ดวงชะตาเปิด มีโชคลาภด้านการเงิน มีโอกาสรับทรัพย์ก้อนโตด้วย เป็นช่วงที่เงินเข้ามาดีค่ะ การเงินสามารถคาดหวังได้ และช่วงนี้นะคะ หากที่ผ่านมาสำหรับท่านใดที่การเงินค่อนข้างจะติดติดขัดขัดชักหน้าไม่ถึงหลัง ช่วงนี้การเงินของท่านจะดีขึ้นนะคะ ท่านจะมีแรงมีกำลังในการผ่อนชำระหนี้สินต่างๆ ที่ท่านมีอยู่ได้ดีกว่าช่วงที่ผ่านมาค่ะ หากท่านตั้งใจที่จะทำอะไรเป็นพิเศษในเรื่องของการเงิน ท่านทำได้นะคะ โอกาสที่ท่านจะทำสำเร็จก็มีสูง เช่น เสนองานขายงาน ยื่นเรื่องขอกู้ยืมเงินจากสถาบันการเงิน เพราะสำหรับบางท่านยังจำเป็นที่จะต้องกู้ยืมเงิน เพื่อนำมาขยับขยายร้านค้า หรือว่าเพื่อเสริมสภาพคล่องในธุรกิจ หรือสำหรับบางท่านก็อาจจะขอผ่อนผันหนี้สิน ขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่และอีกหลายหลายอย่าง ท่านทำได้นะคะ และขอให้ท่านเร่งลงมือทำค่ะ ดวงการเงินเปิดอย่าอยู่นิ่งๆ อย่าอยู่เฉยๆ และดาวศุกร์มาอยู่ในตำแหน่งที่ดีมากๆ หากท่านลงมือทำท่านจะได้เงินมาอย่างแน่นอนนะคะ ช่วงนี้ชาวราศีกุมภ์มีโชคลาภด้านการเงินค่ะ ท่านมีดวงได้เงินพิเศษ มีดวงได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้นะคะ ไม่ได้คาดหวังเงินบางอย่าง แต่จู่ๆกลับได้เงินนั้นมา บางท่านมีคนช่วยเหลือ support หนุนหลัง ด้านการเงิน มีคนให้เงินท่านใช้ด้วยเสน่หา คนรอบข้างจะกลับมาให้การช่วยเหลือดี ขาดเงินก็จะมีเหตุการณ์ให้ท่านนั้น ได้เงินจากบางสิ่งบางอย่างค่ะ ท่านใดที่ค้าขายนะคะ ช่วงนี้พยายาม จัดโปรโมชั่นเรื่อยๆนะคะ ช่วงดวงดีอย่าขายแบบเดิมๆค่ะ ให้หาไอเดียในการส่งเสริมการขาย พลิกแพลงการขาย เพราะท่านมีโอกาสได้ออเดอร์ที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ ยอดขายเพิ่มขึ้น มีผลกำไรเพิ่มขึ้นนะคะ บ้านรถที่ดินอสังหาจะให้โชคให้ลาภมีข่าวดี ซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนสำเร็จ บางท่านซื้อมาขายไป ท่านมีโอกาสซื้อมาขาย ซื้อมาถูกขายได้ราคาแพง ผลกำไรนี้งดงามเลยทีเดียว ท่านจะมีข่าวดีเข้ามาแน่นอน แต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรเท่านั้นเอง เพราะทุกสิ่งทุกอย่างจะขึ้นอยู่กับพื้นฐานดวงชะตาของแต่ละท่านด้วยนะคะ คนใกล้ชิดจะนำข่าวดีนำโชคลาภมาให้ บางท่านจะได้เดินทางไกลไปต่างถิ่นต่างแดน หรือบางท่านก็อาจจะเป็นการเดินทางข้ามจังหวัด เดินทางข้ามภูมิภาคก็เป็นไปได้นะคะ บางท่านช่วงนี้โชคดี มีดวงได้ซื้อสิ่งของที่มีค่า มีราคาแพงๆ สำหรับบางท่านก็มีโอกาสได้บ้านรถที่ดินอสังหา หรือไม่ก็อาจจะเป็นสิ่งของที่ท่านอยากได้มานานท่านก็จะได้ซื้อ และเป็นสิ่งของที่ค่อนข้างมีราคาด้วยนะคะ แนะนำนะคะชาวราศีกุมภ์ ช่วงนี้หากท่านติดขัดมีปัญหานะคะ หรือไม่ก็หากท่านต้องการความช่วยเหลือต้องการคำแนะนำให้ท่านนึกถึงผู้หลักผู้ใหญ่ คนที่ท่านรักและเคารพเป็นคนแรกๆนะคะ และให้เอ่ยปากขอความช่วยเหลือค่ะ ช่วงนี้ผู้หลักผู้ใหญ่พร้อมที่จะช่วย ผู้หลักผู้ใหญ่จะให้การช่วยเหลือท่านนะคะ บางท่านผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริม สนับสนุนให้โอกาส ผู้หลักผู้ใหญ่จะมอบหมายโปรเจกต์หรือว่างานที่มีความสำคัญสำคัญให้ท่านได้รับผิดชอบ เปิดโอกาสให้ท่านได้โชว์ศักยภาพ งานจะสร้างชื่อเสียงให้กับตัวท่าน ท่านจะกลายเป็นคนที่มีเครดิตในงาน หรือว่าในสายงานที่ท่านทำ คนจะไว้ใจท่านเพิ่มมากขึ้น คนในครอบครัวจะให้โชคให้ลาภและนำข่าวดีมาให้ ท่านใดที่ทำธุรกิจกับคนในครอบครัวนะคะ ช่วงนี้จะเป็นไปในทิศทางที่ดีค่ะ มีเรื่องดีๆเกิดขึ้น เป็นช่วงที่ท่านมีความสุข ไม่ค่อยจะอึดอัดใจมากเหมือนช่วงที่ผ่านมาสำหรับเรื่องของการเงินนะคะ คนนึกถึงค่ะ จะมีคนให้สิ่งของ หรือไม่ก็ซื้อนั่นซื้อนี่มาฝาก ช่วงนี้นะคะ ท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆในการหาเงินเพิ่ม จะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะ ช่วงนี้จะมีใครบางคนเข้ามาชักชวนท่านไปทำงานร่วมกัน หรือชวนท่านลงทุนบางอย่างร่วมกัน ช่วงนี้คนจะเข้ามาหาท่านในทุกรูปแบบนะคะ มีทั้งเข้ามาขอความช่วยเหลือ เข้ามาชักชวนท่านไปทำงานร่วมกัน หรือเข้ามา ให้โอกาส ช่วงนี้ท่านจะมีอารมณ์อยากมีอยากได้ อยากทำนั่นทำนี่เพิ่มขึ้น เพื่อที่ว่าอนาคตของท่านนั้นจะได้มั่นคงขึ้น คือพูดง่ายๆขยันขึ้นอยากจะหาเงินจากตรงนั้นตรงนี้ ขอเตือนนิดนึงนะคะ ช่วงนี้หากท่านจะนำเงินไปลงทุนหรือว่าต่อยอด หรือแม้แต่จะลงทุนทำอะไรกับใครก็ตาม ท่านจะต้องคิดให้ละเอียดรอบคอบ คิดให้รอบด้าน คิดถึงความเป็นไปได้ อย่าโลภมาก ห้ามทำ หากท่านไม่มีความรู้ ระวังถูกหลอกให้ลงทุน หรือถูกโกงเงิน ช่วงนี้จะทำอะไรก็ตามต้องโปร่งใสซื่อสัตย์ต่องานที่ท่านทำ ห้ามทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องเด็ดขาด ระวังความลับจะถูกเปิดเผย ระวังนะคะ ช่วงนี้มีคนจ้องจับผิดท่านอยู่ เพราะการงานของท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่นผลงานก็ดี ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้การช่วยเหลือสนับสนุนอีกต่างหาก คนที่ไม่ชอบหน้าท่านก็เริ่มที่จะอยู่ไม่เป็นสุขหมั่นไส้ มีคนจ้องที่จะเลื่อยขาเก้าอี้ กลั่นแกล้งรังแกริบเครดิต ให้ท่านระมัดระวังคนให้มากๆ ระวังในสิ่งที่เตือนให้มากๆ อย่าได้ประมาทคนในที่ทำงานหรือในสายงานของท่าน ช่วงนี้ท่านจะมีการติดต่อกับคนอื่นๆบ่อยขึ้น เป็นช่วงที่ท่านจะได้พบปะพูดคุยกับผู้คนมากหน้าหลายตา และช่วงนี้ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับเอกสารและตัวเลขนะคะ ขอให้ท่านทำงานด้วยความละเอียดรอบคอบและรัดกุม ระวังทำงานหลุดตกหล่น หรือว่า อาจจะเป็นการหลุดตกหล่นเล็กๆน้อยๆหรือว่าลืมส่งงาน ช่วงนี้นะคะให้ท่านละเอียดรอบคอบเรื่องเอกสาร หรือท่านใดที่กำลังดำเนินการด้านเอกสารต่างๆ ระมัดระวังนะคะ เอกสารหลุดตกหล่น ระมัดระวังการนัดหมายต่างๆ จะมีการเลทเลื่อนล่าช้า ช่วงนี้จะมีคนผิดนัดเลื่อนนัดกับท่าน มีคนไม่ทำตามคำพูด มีคนเทท่าน หากท่านมีนัดหมายในช่วงนี้นะคะ ขอให้ท่านระมัดระวังให้มากๆ โดยเฉพาะนัดหมายที่เกี่ยวข้องกับเงินเงินทองทอง หรือนัดหมายที่สำคัญมากๆ คนยังคงเป็นอุปสรรคต่อการทำงานและการใช้ชีวิตของท่านอยู่ คนรอบข้างบางคนจะทำให้ท่านหงุดหงิดโมโห ฉะนั้นใจเย็นๆนะคะ ห้ามทะเลาะกับคนรอบข้างโดยเด็ดขาด ระวังอารมณ์จะทำให้ท่านเสียหาย เสียทรัพย์สิน เสียชื่อเสียง ให้มีสติอยู่ตลอดเวลา แต่ว่าโดยภาพรวมในช่วงนี้ดวงชะตาดีขึ้น มีข่าวดีและโชคลาภ มีโชคด้านการเงิน การงานค่อนข้างที่จะเหนื่อยเพราะงานเพิ่มขึ้น แต่ท่านจะทำสำเร็จ มีคนช่วยเหลือ จะได้เดินทางไปในที่ที่ท่านอยากไป รายจ่ายเพิ่มขึ้น มีดวงได้สิ่งของ รายจ่ายที่เกิดขึ้นท่านก็จะสามารถบริหารจัดการได้ ถามว่าท่านสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้หรือไม่ มีนะคะ มีโชคลาภด้านการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง แต่ไม่ได้มีทุกคน เพราะโชคลาภของแต่ละท่านจะมาในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไป เพราะแต่ละท่านนั้นมีพื้นฐานดวงชะตาที่ไม่เหมือนกัน หรือบุญและวาสนาแตกต่างกันออกไป พูดเรื่องงานได้งาน พูดเรื่องเงินได้เงิน นั่นก็หมายความว่าช่วงนี้ปากมีเสน่ห์ปากให้โชคให้ลาภนะคะ ข้าขออวยพรให้ชาวราศีกุมทุกท่าน โชคดีมีความสุข หากแม้นว่ากำลังทำอะไรอยู่ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จโด่งดัง ได้ทรัพย์สินเงินทอง กราบขอบพระคุณทุกการติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกท่านนั้น มีคนรักและเมตตา เป็นผู้ที่มีเงินทอง ใช้จ่ายไม่ขาดมือ สวัสดีค่ะ